วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมแนวทางเลขโชคดีสีโชคดี และเคล็ดลับเด็ดๆ เสริมดวงชะตาของคนทั้ง เจ็ด วันครับ โดยใช้วิชาโหราศาสตร์ผูกดวงออกมานะครับ แล้วก็คำนวณจากนวางจักรนะครับ ที่มีความเรียกว่าลึกซึ้งในเรื่องของการพยากรณ์คำทำนายนั่นเอง ดังนั้นครับใครอยากรู้ก็ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบกันเลย คนวันอาทิตย์ครับ ในนวางจักรครับ ดวงดาว ช่วงจังหวะ ต้นเดือนครับ โคจรอยู่ในเรือนปุตตะนะ ดาวลาภะเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะโชคดีนะครับ ปุตตะคือการเสี่ยงโชค ลาภะคือโชคลาภนะฮะ สื่อนำโชคครับ ความหมายของว่าปุตตะนี่ยังแปลความหมายถึงถึงเด็กด้วยนะครับ เด็กจะให้โชค บริวารจะให้สิ่งดีๆกับคุณ ก็ลองดูตัวเลขนะครับของลูกของบริวารของคุณนะครับ จะเกิดทรัพย์เกิดประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอนครับ บริวารที่จะให้โชคคุณนะครับ สูงสูงผิวคล้ำนะครับ หน้าออกจะทรงหน้ายาวๆนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยยิ้มครับนั่นแหละครับจะให้โชคคุณ สีโชคดีครับคือสีขาวแดงนะครับ เลขโชคดีคือเลขสอง เลขหนึ่ง เลขศูนย์นั่นเองครับ ทำบุญเสริมดวงครับไหว้ศาลนาจาครับที่ชลบุรีนะครับ จะได้เสริมความเฮงกับคนวันอาทิตย์ครับ คนวันจันทร์ครับ ดวงของคุณมีสิทธิ์ในเรื่องของโชคลาภครับ พอที่ผ่านมานี่นะครับ ติดขัดสะดุดในเรื่องของการเงินรายได้มีภาระหนี้สินแต่คราวนี้ครับ จัดหนักจัดเต็มครับเรื่องของโอกาสลาภลอยลาภฟุกฟุกเนี่ยจะมาหาคุณแล้วนะครับ ในระหว่างจากครับดาวลาภะนี่นะครับ โคจรทับราศีของคนราศีกรกฎเลย นั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคนะครับ จากตัวของคุณเองนะครับ ซื้อนำโชคครับ เกิดจากเลขรอบตัวของคุณนั่นเอง ลองพิจารณาดูนะครับ อายุวันเดือนปีเกิดเลขโทรศัพท์นะครับ เลขท้ายบัตรประชาชนสามตัว ตรงนั้นแหละครับมาพิจารณาดูคุณจะเกิดโชคลาภเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ โชคดีครับคือสีส้มสีฟ้านะฮะ เลขโชคดีคือเลขห้าหกศูนย์ครับ โอกาสครับไหว้พระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่เป็นมงคลคุ้มราศีครับสำหรับคนวันอังคารครับดวงดีไม่แพ้กันครับ ถือว่าต้องจับตามองครับคนวันอังคารนี่นะครับมีทีเด็ดนะฮะจัดเต็มนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะครับ ดาวโชคลาภครับไปสัมพันธ์กับเกี่ยวข้องกับในเรือนสหชะนะฮะสหชะนั่นหมายถึงเอกสารนะครับ ลองดูนะเอกสารคู่สัญญานะฮะคู่มือถึงนะฮะ สหชะยังแปลว่าไปรษณีย์ด้วยนะครับ รหัสไปรษณีย์ของคุณนั่นแหละครับ ลองดูตัวเลขตรงนี้นะ และที่สำคัญครับ สหชะยังบ่งบอกถึงเพื่อนพี่น้อง ก็ลองพิจารณาครับอายุเพื่อนพี่น้องของคุณนั่นแหละจะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้ครับดีครับคือสีแดงสีเขียวสีม่วงครับเลขโชคดีคือเลขหนึ่งสี่เจ็ดครับแล้วก็หาโอกาสไปทำบุญเสริมดวงไหว้พระราหูนะครับถวายของดำแปดอย่างหรือสิบสองอย่างก็ได้นะครับและอธิษฐานเลยครับสิ่งนั้นจะเป็นจริงอย่างแน่นอนครับวันพุธกลางวันครับดวงชะตาของคุณครับเข้าเกณฑ์ที่ดีนะครับนะนะฮะโดยเฉพาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงจังหวะนี้ครับเรียกว่า โอกาสทองเข้ามาแล้วนะครับดาวลาภะครับโคจรเข้าในเรือนอรินะถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอรินั้นอุปสรรคปัญหาใช่หรือไม่จะไม่มีโอกาสที่จะในเรื่องของโชคลาภเข้ามาใช่หรือไม่จริงๆแล้วครับคำว่าอริยังตีความหมายได้หลากหลายมิตินะครับแต่ในที่นี้ครับคำว่าอรินี่หมายถึง หนี้สินก็ได้ นะครับศัตรูก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องทำให้นะครับมองอีกหนึ่งมุมนะมองมุมดีๆนะครับ ถ้าเราจะดูตัวเลขนะครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้สินก็ลองพิจารณาเรื่องของใบแจ้งหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าใดๆค่าบัตรเครดิตนะครับตัวเลขตรงนั้นครับทำให้คุณเกิดโชคลาภได้รวมถึงครับศัตรูนะฮะศัตรูก็คือคู่อริของคุณก็ลองพิจารณาเรื่องของอายุนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเขาและเธอนั่นเองนะครับตรงจุดนี้ก็สามารถจะพลิกร้ายกลายดีได้โชคดีครับคือสีชมพูเทาเหลืองครับเลขโชคดีคือสามเก้าสองครับดวงครับทำสังฆทานครับประจำวันเกิดนะครับแล้วก็ถวายพระประจำวันเกิดครับอธิษฐานเลยนะครับปล่อยนกปล่อยปลาจะเป็นมงคลคุ้มครองเรื่องโชคลาภอย่างแน่นอนครับวันพุธกลางคืนครับเรียกได้ว่าเป็น ดวงที่นะครับในเรื่องของโชคลาภนะนะครับก็มีเข้ามาให้เสียวให้ลุ้นกันอีกนะครับโดยเฉพาะสื่อนำโชคนะครับลาภะไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับปุตตะนั่นหมายความว่านะครับเด็กบุตรบริวารก็ได้คนวันพุธกลางคืนครับคำว่าปุตตะที่นี้หมายถึงคนขายนะครับคนที่จะให้โชคคุณนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็จะซื้อจะหยิบจะจับจะลุ้นโชคก็ต้องดูนะเด็กนะครับอ่าอายุน้อยกว่ายิ่งอายุน้อยกว่าสิบห้านะครับยิ่งดีใหญ่เลย เน้นครับโดยเฉพาะเพศชายที่จะให้โชคคุณโชคดีครับคือสีขาวเขียวม่วงครับเลขโชคดีคือเลขสองสี่เจ็ดครับ ทำบุญครับเกี่ยวกับเด็กพิการเด็กจรจัดเด็กเล่ร่อนนะฮะจะได้เสริม เรื่องของโชคลาภแล้วก็ถ้ามีโอกาสครับทำบุญพระป่ากฐินด้วยครับจะได้มีบริวารที่ดี support ในดวงชะตาครับวันวันพฤหัสครับคุณก็เข้าข่ายมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภครับแต่ว่าโชคลาภมาครั้งนี้ไม่เหมือนกับคนวันอื่นนะครับโชคลาภนี่มาจากความเป็นความตายครับเพราะดาวลาภะไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะในระหว่างจักรนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคจากการเจ็บป่วยความเป็นความตายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอุบัติเหตุหรือคนรอบข้างที่มีอุบัติเหตุโดยเฉพาะนะครับทางน้ำนะเพราะดาวลาภะไปสถิตอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะครับ ตรงนั้นเลยนะจะให้โชคคุณเลยนะอ่านะครับและห้องนะครับในเรื่องของเตียงนะฮะตัวเลขต่างๆชั้นนะครับรักษาใบเสร็จยานะครับตรงจุดนี้ครับสำคัญเลยที่จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้ครับสีโชคดีคือสีชมพูเทาม่วงครับเลขโชคดีคือสามเก้าเจ็ดนั่นเองครับ จากโลงศพนะฮะทำบุญเกี่ยวข้องอุปกรณ์การแพทย์นะครับ คนวันศุกร์ครับดวงชะตาคุณก็มีโอกาสครับในเรื่องของฟุกฟุกสิ่งปาฏิหาริย์สิ่งไม่คาดฝันมาแบบงงๆนะฮะโดยเฉพาะช่วงต้นต้นเดือนนี้นะครับเพราะดาวลาภะครับไปโคจรเข้าในเรือนพันธุนะฮะพันธุนั่นหมายถึงสถานที่นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับหรือแม้เกี่ยวข้องกับสถานที่อยู่อาศัยก็ได้ยวดยานพาหนะก็ดีนะฮะตรงนี้เองนะครับถ้าใครช่วงนี้นะถอยบ้านนะครับถอยรถออกมาก็ลองดูนะครับเลขที่ทะเบียนเลขที่โฉนดเลขที่ บ้านนะครับที่จะทำให้คุณเกิดโชคลาภตรงนี้เองครับจะมีโชคใหญ่เข้ามาหาคุณแล้วนะ จับตาดีๆครับโชคดีครับคือสีแดงสีเทาสีชมพูครับเลขโชคดีคือหนึ่งเก้าสามช่วงนี้ฮะก็ทำบุญครับบริจาคเกี่ยวข้องกับที่ดินนะฮะการทำบุญบริจาคกับเบื้องหลังคาสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหารสร้างซุ้มกำแพงจะเป็นมงคลทำให้คุณเกิดความโชคดีเข้ามาแบบฉับพลันครับ และคนวันเสาร์ครับดาวลาภะไปอยู่ในเรือนกัมมะในระหว่างจัดนั่นหมายความว่า คุณจะมีโชคแต่มีโชคเกิดจาก การทำงานกิจกรรมที่คุณทำอยู่เห็นนะเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศของคุณนะครับหรือ คุณทำงานอยู่ชั้นไหนนะครับตึกไหนก็ลองมาพิจารณาดูนะครับอาชีพที่จะทำให้คุณเกิดโชคแล้วก็เป็นตัว Lucky in Love นะ Lucky in Game ของคุณนะครับอาชีพเกี่ยวข้องกับราชการนะครับเออทำงานเกี่ยวกับราชการจะให้โชคให้ลาภคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารนะครับก็ลองพิจารณาถ้าคุณใกล้ชิดอยู่นะครับนั่นแหละจะทำให้คุณเกิดสิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอนครับโชคดีคือสีส้มสีฟ้าครับเลขโชคดีคือศูนย์ห้าหกครับเสริมดวงนิดนึงครับไปทำบุญนะครับศาลหลักเมืองนะครับในแต่ละจังหวัดพร้อมผูกผ้าสามสีนะครับจะได้ เสริมความเฮงความปังบารมีโชคลาภชื่อเสียงนะเก็บกิตติยศทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดกับคุณแน่นอนนะครับถ้าคุณได้ทำอย่างจริงจังและทำด้วยเต็มที่รับรองครับโชคใหญ่ๆจะมาเยือนแน่ครับ